รถไฟอันนี้ไม่ค่อยได้ขึ้นไง หามเอ้ย โอ้ย เปิดประตู อ่ะ อ่ะ นั่งตรงนี้ก็ได้ ไม่เอานะ โอ้ย เหนื่อยเลยนั่ง เพราะมันไม่มีรถไฟไง อันนี้รถไฟเรานั่ง เรานั่งรถบัสใช่ไหม นั่งรถบัสแล้วมาต่อรถไฟเนี่ยเห็นปะ เออ <sighs> ต่ออีกสถานีเดียวก็ลงละ พี่มนฤดีชา ชาชัยสวัสดีนะคะ ช่องนี้มีแต่ความจริงใจนะ ไม่เคยไป เรา เรา เราต้องการให้ทุกช่องเนี่ย มีคนดูเนาะ เราต้องการให้ทุกช่องเนี่ย เอ่อ เราต้องการให้ทุกช่องเนี่ย มีคนสนับสนุนใช่ไหม อุ้ยเสียงรถไฟไหม โอ้โห ได้ยินเสียงกันไหมทุกคน โอ้โห เก่าแล้วเนี่ย วันนี้ฝนตกหนักเลย ไม่ตกนะ ที่เนเธอร์แลนด์ไม่ตก อากาศดี ชิบหาย ดูเสียงรถไฟดิ <laughs> มันจะขา มันจะขาดไหมเนี่ย <laughs> เสียงรถไฟ โอ้ย กูจะบ้าตาย โอ้โห นะ ช่องนี้มีแต่สิ่งดีๆให้นะคะ ไม่เคยไปคิดร้ายกับใครนะ ช่องเนี้ย ช่องนี้มีแต่ให้ ให้ทุกอย่าง ให้ทุกคน ให้ เออ จุดยืนก็มั่นคงนะ จะบอกให้ ใคร ใครมาดีก็ดี ใครมาไม่ดีก็พูดได้หมดอะ แต่ไม่ไประแวงใครนะ อิมานไม่ไประแวงใคร แล้วก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะ เออ เป็นกำลังใจให้ทุกคน เฮ้ย เสียงรถไฟดังชิบหายเลย ไปติดตาม โอ้ย เสียงใจจะขาด ทุกคนคะ ไปติดตามเจ๊อ้วนชวนดื่มด้วยนะ เจ๊อ้วนชวนดื่มนี่ก็พูดดีนะคะนะ พูดดีมากเลยนะ อืม เป็นกำลังใจให้เจ๊อ้วนชวนดื่ม Channel ด้วยนะคะทุกคน พี่ เอ่อ พี่วารีรัตน์นะคะ สวัสดีจ้า เจ๊อ้วนนะคะ เจ๊อ้วนชวนดื่มนะคะเนาะ เสียงรถไฟเหมือนเสียงเขา เขาเตียงจะหัก <laughs> <laughs> พี่จันเพนโอ้ เหมือนเสียงเตียงจะหักเวอร์เวอร์ แม่เวอร์จริงๆเลย เสียงเหมือนเตียงจะหักว่าว่าซ่าน พี่คณะหมูกรอบสวัสดีจ้านางมารสวัสดีพี่อำไพสวัสดีนะคะเนาะ ก็พูดถึงเชฟยันเมื่อวานนี้เชฟยันก็เข้าไปหาลุงนะคะเนาะก็ทำให้ลุงมีรอยยิ้มมีความสนุกสนานในตัว คนเราอ่ะมีมันมีทั้งดีและทั้งไม่ดีแหละนะแต่ก่อนนี้เราก็ว่าเอ๊ะเชฟยันอยู่กับเจ้าปู่ เออเขาส่งข่าวให้กันไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยเราคิดก็เราก็คิดไปเนาะเออแต่แต่พอเห็นแล้วอ่ะเชฟยันเขาก็มาประกาศแล้วเนาะเขาไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกันเนาะกับเจ้าปู่อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเขาคิดว่าเขาไม่เอาลุงไงตอนแรกอ่ะ พอเห็นเมื่อวานนี้คลิปเมื่อวานเนี้ยโอ้ยสุดยอดเลยนะ เขาก็ยังคุยกับลุงสนุกสนานนะทำให้ลุงหัวเราะ แล้วแถมเอาสินค้าลุงมาขายอีกเออก็แบบนี้แหละดีแล้วเอาสินค้าลุงมาขายอ่ะมันได้ผลประโยชน์ด้วยเออก็ได้ค่าคอ ได้ค่าคอมมิชชั่นใช่ไหมเออเราก็แนะเราก็สนับสนุนนะ ทำดีต่อไปเออ คนเราอ่ะมันมันก็เป็นแบบนี้แหละมันต้องวิ่งหาแสวงหาแล้วก็ต้องเอ่ออย่าหยุดอย่าหยุดที่จะขายของใช่ป่ะเออเออกดตรงนี้ใช่ไหมเมื่อวานนี้กูกดตุ่มนี้ใช่ไหม ตุ่มนี้เนาะเออเดี๋ยวคอยดูดิว่าจะกดได้ไหม อ่ะ หรือตุ่มนี้วะ หรือตุ่มนี้วะ โอ้ย อุ๊ยคนหล่อ หล่อดีก็ดีเสียดายไม่ดีเดี๋ยวก่อนกดตุ่มก่อนแป๊บนึง อ่ะหนึ่งสอง อ่ะสามอ่ะกดเออกดเลยโอ้โหเสียง อ้าว อ้าวแล้วโทรศัพท์กูอยู่ไหน